ครับสวัสดีครับจากร้าน 12 ดีไซน์ ตอนนี้กำลังติดป้าย ร้านยานะครับ ร้านยาซีหลับ ข้างๆม.แม่โจ้ครับมหาลัยแม่โจ้
แล้วไฟเหรอ นะ จะใส่ตู้ไฟก่อนหรือยังไง
เป็นป้ายพาสวูด พ่นสีครับแล้วก็ฉลุ
ใส่ตู้ไฟก่อนหรือเปล่าลูกเอ้ย
ลักษณะเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ โอเคใส่ตู้ไฟได้เลยครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบ
ถ้าใส่ตู้ไฟแล้วมันเดินเกะกะแล้วนะ ข้างบนเนี่ย
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเราใส่ สปอตไลท์ก่อนไหม
แล้วเราจะแห้งไหมน่ะสปอตไลท์น่ะ ทาสีไปแล้วอ่ะ
นี่ครับ ตอนนี้เราใส่ป้ายบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอใส่ป้ายเสร็จปุ๊บ เราก็ ใส่ตู้ไฟตัวนี้นะครับตู้ไฟตัวนี้ข้างล่างนะครับ ป้ายคำว่ายานะครับ ใส่ตรงเสาตรงนี้อีกทีนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเชื่อม ฐานเพื่อรองรับ ป้ายตรงนั้นนะครับ เชื่อมฐานข้างล่างแล้วก็ข้างบนปุ๊บแล้วเราก็ เอาป้ายมาเทิร์น ใส่น็อต โอเคครับทาสีเก็บ เดินไฟ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ช่างใหญ่ของเรา ช่างไฟใหญ่ ของเรากำลังต่อไฟใช่ไหม
ต่อไฟครับ
ต่อไฟไฟอะไรนะเขาเรียกไฟอะไรนะ
ไฟสปอตไลท์
เออไฟสปอตไลท์เพื่อที่จะส่องป้ายข้างบนนู่นค่ะ มีความตั้งใจมาก
ถ้าไฟจำเป็นครับผม
ช่างไฟจำเป็น อุตส่าห์ส่งไปร่ำเรียนมานะคะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงจะ ตัดเงินเดือนค่ะ
เงินเดือนเหรอครับโอ้แย่มากเลยครับผม
ตั้งใจหน่อยนะคุณ
ครับโอเคครับ ตัดเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์ 10% 10%
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
เกือบหล่นแตกแล้วเนี่ย
<chuckles> มองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง